ทำดีที่สุดแล้ว เอาใส่กระเป๋าไว้แล้วนะครับ แนวบ่หักข้อ
เซียนโอ๊ตกับเซียนโบตัวอยู่นี่วะ
ก็ผมค่อยบางวันหายเดี๋ยวซอดถือดาข้างน้อยพี่เนาะ กับพี่น้องไปน้ำกันโบเสือนะครับโบเสือสายตาเลยนะครับ
อันนี้สอบพ้นพิมลครับ อีกข้างหนึงกระลอกน้อย
ไพ่ดันแกงรายละเอียดสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆขอทีมงาน สอพรพิมลจงโชคดี
สองหนึ่งไป
ว้ายมันจะได้มานั่งครับเจ้
ติดฐานนะครับ ไปติดฐานได้มีผลบอนะครับโปรดติดตามท่าน
นี่แน่นอน อ่าติดฐานครับปานนี้เฮ็ดจังไดก็ต้องโน้มไหล
เบิ่งก่อน
อืม
เป็นบั้งไฟติดฐานนะครับ
อืม
บ่ทันได้เวลามัน
อืม เฮ็ดจังไดก็ต้องไหลนะครับ
สี่สิบ
อ่าติดขัดปานนี้
สี่สิบห้า
เออ เป็นไฟติดฐานเยอะมากๆ
โคโลเลย
ตัวใหญ่เลย
อ่าต้องเบาสถานเดียวเท่านั้นเบาเท่านั้นนะครับ
เบาซื่อๆบ่พอต้องเบาเบามากๆ
ส่วนนั้นไฟค่ายอื่นนี่มันลำดาไอ้เป็น ไร้หัวพื้นนะครับ ขนาดติดฐานมันเหมือนไปเชิงบัง
ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้วนะครับ ทำดีที่สุดแล้ว ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเจ็ดสิบห้า